เพลง เพลง อิงออน
ใช่ ฉันเอง
แกทำอะไรลูกฉัน
โธ่ นั่นมันแค่น้ำจิ้ม แกดูชุดใหญ่ดีกว่า
จัดชุดใหญ่ดิ
ได้พี่
แง้งในแดง ได้เลย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ชุดใหญ่
แกทำอะไรลูกฉันนะ
ถ้าไม่อยากให้ลูกแกตาย ก็เอาตัวยายเพนมาให้ฉัน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าฉันไม่ได้ยายเพนแกรอรับศพลูกแกได้เลย
อิงออน เพลง
สอน เป็นอย่างสอนเกิดเกิดอย่างขึ้น
อิงออน อิงออนมาสิขาเพลง
เป็นอย่าง สอน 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 สอน
จะทำอะไรก็ทำ แต่อย่าให้มันตายแล้วกัน
เพลง นี่ นี่ มึงเอาหลักฐานที่มึงมีมาให้กู แล้วกูจะปล่อยมึงไป
กูเชื่อมึงก็โง่แล้ว
เช็คมือถือมันเอาให้ละเอียดนะ
จ้ะพี่
<laughs> กูไม่โง่เก็บหลักฐานไว้ในตัวหรอกเว้ยไอ้ควาย
<laughs> ควายเหรอ
เออ
เอ๊ะ
นิ่งดิ อย่าดิ้น
จับมันขึ้นมา กูไม่กลัวหรอก ต่อให้มึงเอาหลักฐานไปแฉ เวลาตำรวจเขาจะเล่นนะ เขาก็จะเล่นไอ้พวกบ้านลิเก ถ้ามึง ไม่อยากให้บ้านลิเกเดือดร้อน มึงเอาหลักฐานมาให้กู
ถ้ามึงไม่กลัวเนี่ย มึงจะเอาหลักฐานไปทำไมวะ
จะตายแล้วยังปากดีนะมึงฮะ
สอน
จันเพน
สอน
จันเพน จันเพนลงมาเดี๋ยวนี้นะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ออกไป
สอนสอนสอน
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ออกไป
สอน สอน สอน
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะน้าสอน
เธอกำลังจะทำให้ลูกฉันตาย รู้ตัวบ้างหรือเปล่า ออกไปเลยนะเธอกลับบ้านเธอไปเลยกลับไปเลย
สอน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 ใจเย็นก่อนแน่ เดี๋ยวมันเกิดอีหยังขึ้น
สอนเย็นมาไว้แล้วไอ้แคน อิงออน อิงออนมาสิขาเพลง
ฮะ
แม่จะฆ่าพี่เพลง
ดูให้เต็มตา ดู พวกเธอสองแม่ลูกกำลังจะฆ่าลูกฉัน
สอน
ไปออกไปไปกลับบ้านเธอไปไปเลย
สอนสอน สอน สอนสอนสอนไม่เอาสอนไม่เอาสอน ไม่เอาสอน ลุงขอแล้วนะ รีบเก็บข้าวเก็บของ เดี๋ยวลุงไปส่งที่บ้าน
ลูก
ใจเย็นเด้อ